เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้น สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้คณะของเรามาถึงจุงฟาวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มีเป้าหมายนะคะ ก็คือนี่ค่ะ นี่สกีค่ะ เรามาเที่ยวกันเองโดยที่ไม่พึ่งทัวร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหา เรานั่งรถไฟผิด <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะกลับหลังหันนะคะ เราก็ลงสถานีรถไฟเรียกไม่ถูก
ไม่รู้ที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะขึ้นต่อจุดหมายปลายทางของเราที่จุงฟาว
จุงฟ้าจุงฟ้า
จุงฟา ว จุงฟาว จุงฟาว
นึกฝึกเลยค่ะ พี่น้อง
พี่น้อง
นายตรวจจะมาตรวจตัว
ใจหายหมดเลย
ใจเต้นตึมตับนั่งระทึกนึกถึงพระเจ้า
<laughs> สวดมนต์ใหญ่เลย
ไล่ลงก็มีแต่ป่ามีแต่เขา
ไม่รู้จะลงตรงไหน
จะลงยังไง
แล้วก็ไม่รู้จะกลับยังไง พระเจ้า พระเจ้าอวยพร สิ่งที่เราได้เจอก็ถือว่าเราก็ทำกุศลมาดี
ก็โชคดี
เออ ก็โชคดี ถือว่าเราเจอคนดี ใช่ไหม
แล้วก็มันเยอะ
เออ มันคนละเรื่องกันที่ไหนได้มันเรื่องเดียวกัน
นู่นเขาก็ถ่ายนี่ มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันเนี่ย
อืม ใช่
โอ้นี่เป็นทัวร์นี่ทัวร์
โอ้เยอะเออ กลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยเนี่ย
Allmend. Halt auf Verlangen. Allmend.
สวยมาก
หิมะเต็มเลย
และแล้วเราก็
เลย
เจอหิมะอีกแล้วค่ะ
เจอหิมะอีกแล้วครับพี่น้อง
สวยมาก สวยมาก
มาเที่ยวนี้เจอหิมะชุ่มฉ่ำอุรา
ใช่คุ้มคุ้มมากๆ
ไอ้หน่อย
ว้าว
ลานสกี
สวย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  สวยเหลือเกิน
นี่คือลานสกี
อ่านี่เห็นไหมคะ นี่นะสกีเขาก็มาเล่นกันอยู่บนนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยเหลือเกิน โอ้ขาวไปทั้งหมดเลยนะคะนี่
Nächster Halt.
มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสถานีสุดท้าย
ภูเขาสวยมากค่ะ
กำลังจะ ลงค่ะ กำลังจะกำลังจะจะลงจากรถไฟนะคะ เป็นสถานี
ที่เราเขียนไว้
สุดท้าย คือจุงเฟาค่ะ นี่ นี่มีคนเล่นสกีเยอะมากเลยนะคะ อืม
เรามาถึงสถานีจุงเฟาแล้ว
ด้านหลัง เออ ถึงเรียบร้อยแล้ว
เขาแก่งอนว่างเปล่า
สวยมาก
เต็มไปด้วยหิมะ
สีขาว งามเหลือเกิน นี่ คุณครูไม่สามารถจะอธิบายอะไรให้ได้ เพราะว่ามันสวย นู่นน่ะกระเช้าที่จะขึ้นเนี่ย เนี่ย อันนี้เล่นสกี นี่ค่ะ นักเล่นสกีก็จะมีกระเช้า ขึ้นลงนะ
Werte Fahrgäste, in der Fahrrichtung rechts sehen Sie das weltbekannte Dreigestirn
เดินไม่ได้เลย
Eiger, Mönch.
โอ้ นี่ เห็นไหมคะริบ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 
นี่เด็กก็เยอะ
นี่ นี่เด็กๆเล่น นี่ นู่นเห็นไหมคะ ทั้งภูเขาเลยนะคะ เนี่ย เราไม่ต้องเดินหรอก เรานั่งบนรถไฟเราก็เห็น มอง
เราคนมีบุญ
ใช่ เราเป็นคนมีบุญ
ไม่ต้องขึ้นกระเช้า
ไม่ต้องขึ้นกระเช้า รถไฟพาเราไป นี่
ตังค์เราก็ไม่เสีย
ว้าว <laughs> สวยเหลือเกิน สุดยอดของจุงฟาว มาไม่เสียเที่ยวนะ วันนี้ถือว่าเราจะร่องแรงร่องแรงแต่เราก็ได้เห็นนะ <laughs> แล้วนะคะ ตอนนี้มีชาว เอ่อ นักเล่นสกีเต็มไปหมดเลยนะคะ อืม แล้วคุณครูมองตั้งแต่ขึ้นมาบนยอดเขา เจอแต่ เอ่อ โอ้โห นั่น ตรงนั้นก็ โอ้โห นั่น เห็นไหมคะ นั่น ว้าว นี่ อืม ว้าว อืม อืม นี่ นี่ค่ะ นี่ นักเล่นสกีนะคะ มีมามากมายเลย นี่เพิ่งจะมาก็มี กำลังกลับก็มีนะคะ ปลายทางของวันนี้ เป้าหมายคือที่ไหน
ที่ไหนคะเนี่ย เราไม่รู้ว่าที่ไหน
<laughs> เอาน้อยเฉลย
ยุงเฟาค่ะ
ยุงเฟาค่ะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> เขาเก็บรูปเราด้วย
เราจะไปเล่นสกีเราก็ลืมเอาเครื่องมือมา
ใช่เพราะฉะนั้น
เรา เพราะเป็นครั้งแรกเรายังเตรียมไม่พร้อมงวดหน้า
อ่า เรามาศึกษา เรามาศึกษาดูงานก่อนเนาะ
เรามาศึกษา เรามาเล่นสกีต้องถ่ายตรงสกีด้วย
ใช่ใช่ อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้ไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย
แล้วบอกว่าไม่มีได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย เรามาเล่นสกีกันนะคะ อืม คุณชอบเป็นช่างภาพ
น้ำพี่น้อง
<laughs> น้ำพี่น้อง น้ำพี่น้อง นี่บนยอดเขาเห็นไหมคะ สูงสูง มีทุกลูกเขาเลยนะคะ มีทุก เนี่ย นี่นี่ดูสิคะ ยิบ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 นี่ นี่ เต็มเขาหมดเลยนะคะ รถไฟมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ เราอยากจะไปนั่งไหมคะ ข้างบนเดี๋ยวไปถามก่อนนะคะ ว่ารถไฟที่ขึ้นกับลงเนี่ย เราต้องมีค่าใช้จ่ายไหม ไปถึงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องถามข้อมูลกันก่อนนะคะ พักขา เพราะเราก็เดินเที่ยว แล้วก็เก็บบรรยากาศด้วยแบบไงอะ รัวเลยใช่ไหม รัวเลย ตอนนี้เราก็มายืนอยู่จุดหมายปลายทางแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งในการนำเสนอบนยอดเขาจุงฟราวค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศด้านหลังของคุณครูจะมีนักสกีมาเล่นกันนับร้อยนับพันคนนะคะ เขาไม่ย่นย่อแม้กระทั่งเด็กเล็กๆนะจะไม่เกินห้าขวบ เขาก็เล่นกันได้
Hä? Nachher kannst du alle Gespräche noch. Du, sollen wir noch ein Foto machen mit dem Gotti? Keine gemacht. Gotti, komm mal. Simon, komm mal.
You did it yesterday afternoon.
Yeah, well, we did that run that was fine.
Yeah, yeah, it's just fine. So that comes the other side of the architecture,
Yeah.
and it's Quite well. Wolfie said it was quite hard. They decided it would be good for me.
Well, well, the, the, the
I used to love it as a, you know, pre sniffy. Good holiday.
นี่เราจะกลับแล้วนะคะ มีความสุขมาก
That is the run down
บรรยากาศแบบนี้หาได้ยาก
Wixie
วันนี้เรา
from the top of the Eigergletscher, which is
เต็มวันเลยนะคะ กับบรรยากาศ สวยๆที่
top of it, I think is
เอ่อที่เราพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัส
I think is a black run.
Okay.
ด้วยไปด้วยกัน
I think.
แล้วก็มีความสุขด้วยกัน ตอนนี้
That comes down to the bottom.
เราก็
That is a nice run, Jenny.
หมดเวลาในวันนี้แล้วนะคะ
That is a really nice
That's
เจอกันในคลิปหน้านะ
And we haven't done it.
คะ
in, in the sun.
สวัสดีค่ะ
Yeah.